มาแล้วครับผม Rainbow Six Siege Year 8 ซีซั่น1นะครับซีซั่นที่เพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยครับทุกคนมาพร้อมกับตัวละครตัวใหม่และอัปเดตอีกมากมายนะครับเดี๋ยวจะมีอะไรน่าสนใจบ้างเราไปดูกันเลย อย่างแรกเลยนะครับเราจะมาพูดถึงตัวละครใหม่เลยดีกว่านะครับที่มีชื่อว่า Brava กันสักนิดหนึ่งนะครับเป็นโอเปอเรเตอร์ฝั่งบุกที่มี speed 3เกราะ1นะครับมาพร้อมกับโดรนพิเศษที่ชื่อว่า Clutch Drone สามารถแฮกอุปกรณ์ทีมรับได้เกือบทุกอย่างมาเป็นของตัวเองได้นะครับซึ่งไอตัว Clutch Drone ตัวเนี้ยจะให้มา 2 ตัว แต่ละตัวสามารถแฮกได้ 3 ครั้ง ซึ่งจะใช้เวลาในการที่จะแฮกนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่ได้แฮกได้ทุกอย่างนะครับยกตัวอย่างเช่น Sonya Gate ของลูนินเนี่ยจะเป็นการ disable เฉยๆ หรือว่า gadget บางอย่างเนี่ยจะเป็นการทำลาย ส่วนเรื่องของ loadout ต้องบอกเลยว่าได้ปืนที่ไม่ค่อยนิยมหยิบกันสักเท่าไหร่นักนะครับอย่างพารา308 ของ Capital พร้อม scope 1.5 แล้วก็ปืนหลักอีกกระบอกเป็น Cam RS หรือว่า DMR ของ Buck นั่นเองนะครับแต่ว่าพิเศษกว่า Buck หน่อยก็คือจะมี grip ตั้งแล้วก็ grip สามเหลี่ยมให้เลือกเพิ่มนะครับ ส่วนของ Buck ที่ไม่มี grip เพราะว่าติด Skeleton Key หรือว่าลูกซองใต้ปืนนั่นเองนะครับทำให้ DMR ของ Brava เนี่ยจะนิ่งกว่านะ ส่วน Secondary จะเป็น Super Shorty และปืนพก USP 40 ส่วน Gadget จะเป็น Smoke แล้วก็ Claymore ครับ โดยรวมแล้วตัวใหม่เนี่ยจะเป็นตัวที่ยิงปานกลางนะ ไม่ถึงกับเก่งมากแต่ว่าจุดเด่นหลักๆเนี่ยจะเป็นตัวที่คอยป่วนทีมรับได้ค่อนข้างดีนะครับ แบบว่าไปแฮกพวก trap ของคับขันแบบนี้นะครับ ถ้าทีมรับเช็คไม่ดีเนี่ยอาจจะติด trap ตัวเองตายได้นะครับ รวมไปถึงแฮกพวก Information ต่างๆนะครับ กล้อง map กล้อง Valkyrie กล้อง Maestro กล้อง Echo นะครับ หรือว่า Bullet Cam พวกนี้ก็เป็นสิ่งที่ทีมป้องกันต้องระวังให้ดีนั่นเองนะครับ อย่างที่2นะครับผมการอัปเดตระบบป้องกันการโกงพวกใช้ Mouse and Keyboard ในคอนโซลครับ โดยทีมงานบอกว่าถ้าเราตรวจจับความผิดปกติได้นะครับจะเพิ่มความหน่วงแบบใส่ไข่ให้เลย ก็จะทำให้ผู้ที่เล่น Mouse and Keyboard ในคอนโซลเนี่ยต้องพบกับวิบากกรรมอย่างแน่นอนนะครับผมรวมไปถึงการลดความ toxic ด้วยระบบชื่อเสียง ใครที่ปากแซบในเกมแล้วโดน report เยอะๆ จนค่าชื่อเสียงลดลงไปถึงจุดที่แย่มากเนี่ย ก็จะโดนตัวเกมแบนไม่ให้พิมพ์แล้วก็พูดนั่นเองนะครับผมหัวข้อต่อไปนะครับสำหรับใครที่เล่นคอนโซลเนี่ย ต่อไปจะเป็นระบบตั้งค่าจอยแบบใหม่ที่เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับผมและพิเศษเลยก็คือระบบ Newcomer Challenge ครับผมอันนี้สำหรับผู้เล่นใหม่เลยนะ ระบบนี้จะทำให้ผู้เล่นใหม่ปลดล็อกตัวละครได้ง่ายขึ้นนะครับ และ Challenge เนี่ยมีมากถึง 12 Challenge เลย แต่ละอันเนี่ยถ้า quest เสร็จนะครับเราจะปลดล็อกตัวละครทันที หรือถ้าใครที่มีตัวละครนั้นๆแล้ว เราจะได้ renown เป็นค่าตอบแทนนะครับผม ก็ถือว่าได้ตัวละครง่ายขึ้นนะครับ รวมไปถึงถ้ามีตัวละครนั้นแล้วก็จะแบบมีเงินไปซื้อตัวอื่นได้อีกนะครับ ต่อไปเราจะพูดถึง gameplay ที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ จะเป็นการเปลี่ยนระบบ reload ให้สมจริงมากขึ้นนะครับ ระบบนี้ทำให้เรา cancel animation ไม่ได้อีกต่อไปนะครับ ซึ่งระบบนี้ถ้าหากเรากด reload ปุ๊บ จะเป็นการดึงแม็กออกนะ จะทำให้เราเหลือกระสุนแค่ 1 นัดในรังเพลิง หากจะเติมกระสุนให้ครบเนี่ยเราต้องใส่แม็กให้เรียบร้อย งานนี้บอกเลยนะครับผม ใครที่ติด reload เนี่ยต้องระวังให้ดี ต่อไปคือข่าวดีนะครับทุกคน Rainbow Six เปิดให้ทดลองเล่นฟรีนะครับวันที่ 10 ถึง 16 มีนาคมนี้ ใครที่อยากให้เพื่อนมาลองเล่นเนี่ยสามารถชวนมาเล่นได้อย่างฟรีๆในช่วงวันที่ 10 ถึง 16 มีนาคมนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งตัวเกมก็จะมีระบบที่ต้อนรับผู้เล่นใหม่อย่างดีที่เราพูดไปนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าหากติดใจเนี่ยตอนนี้ Rainbow Six ก็ลดราคาถึง 75% เลยนะ ก็บอกให้เพื่อนซื้อต่อได้เลยนะครับผม มาลองเล่นกันได้นะครับสำหรับเกม Tactical Shooter ที่ดีที่สุดพบกับการต่อสู้ 5v5 ที่ต้องใช้ทั้งกลยุทธ์ทักษะการยิงทีมเวิร์กและที่สำคัญคือมันสมองครับ ที่เกม Rainbow Six Siege นั่นเอง ท้ายที่สุดผมจะพาทุกคนไปดู Year 8 Pass กันหน่อยดีกว่านะครับผม ซึ่งใครที่ซื้อ Year 8 Pass เนี่ย คุณจะได้รับของรางวัลใน Battle Pass ยาวๆไปเลยนะครับ 4 ซีซั่นติด ความพิเศษของ Year Pass นะครับ ก็คือคุณจะได้เล่นตัวใหม่ก่อนใครเลย ตอนที่ซีซั่นใหม่เข้ามานะครับผม มาพร้อมกับของรางวัลที่ต้องบอกว่าคุ้มมากนะครับ skin สวยๆเพียบเลย รวมไปถึงพวก R6 Credit Boost เงิน Boost Battle Pass อีกมากมาย ส่วนสายฟรีเนี่ยต้องรอซีซั่นใหม่มาครบ 14 วันนะ ถึงจะปลดล็อกเพื่อซื้อตัวละครใหม่ได้นั่นเอง ซึ่งตอนนี้กำลังลดราคาอยู่ด้วยนะครับสำหรับ Year Pass ถึงวันที่ 20 นี้เท่านั้น 800 กว่าบาทนะครับ ซึ่งถ้าใครมีเหรียญยูบิ100 เหรียญเนี่ยสามารถนำมาใช้เป็นส่วนลดได้นะครับ 20% เหลือเพียง 600 กว่าบาทเท่านั้น เป็นยังไงกันบ้างสำหรับอัปเดตใหม่ของ Year 8 ซีซั่น1ถือว่าพิเศษมากๆนะ เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่ แล้วก็ผู้เล่นเก่าที่แบบว่าอยากจะกลับมาเล่นนะครับ ยังไงอย่าลืมชวนเพื่อนมาเล่นช่วงนี้กันด้วยนะครับ บอกเลยว่าสนุกมากๆสำหรับ Rainbow Six Siege นั่นเองนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม See you ครับ